ถ้าผ่านช่วงวัดใจไปได้เตรียมเข้าเส้นชัยสู่การมีหุ่นปังได้เลยละครับเฮ้ยอันนี้จริงๆนะเพราะอย่างที่ผมบอกครับว่าการที่เราจะปั้นหุ่นได้เนี่ยเราก็อาจจำเป็นที่จะต้องมีการทำบางสิ่งบางอย่างที่เพื่อสร้างนิสัยและพฤติกรรมใหม่ให้กับร่างกายของเรานั่นเองนะครับและการที่เราจะทำสิ่งนั้นได้ เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ระยะเวลาที่เหมาะสม หรือการที่เราจะใช้เป็นแบบเป็นหน่วยวัดใจเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือ 30 วันแรกครับ ถ้าคุณผ่าน 30 วันแรกของการปั้นหุ่นไปได้นะ คุณรอดูได้เลยครับว่าคุณจะสามารถปั้นหุ่นได้แบบง่ายๆสบายๆมากขึ้น เพราะ 30 วันแรกมันคือการที่เราเริ่มปรับตัวและเริ่มเปลี่ยนนิสัยการกิน เริ่มมีพฤติกรรมการออกกำลังกายที่ดี และเริ่มมีการดูแลตัวเองที่มันตอบโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของการปั้นหุ่นจริง ๆ และพอเราผ่าน 30 วันไปได้ โอ้โห ผมบอกเลยครับว่าเราจะรู้สึกเลยครับว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ยากแล้วมันก็จะเริ่มนิสัยใหม่เนี่ยมันก็จะเริ่มอยู่กับเรา แล้วมันก็จะเริ่มนำพาให้เราเนี่ยไปสู่เป้าหมายของเราได้จริง ๆ แล้วล่ะคราวนี้โอเคไหมครับ แต่หลายคนก็พูดตรงๆเลยครับที่ยังไม่สามารถไปสู่เส้นชัย และยังไม่สามารถไปสู่หุ่นปังหรือฝั่งฝันใดๆได้ ก็เพราะว่าเขาทำไม่สม่ำเสมอเขาขาดวินัยก่อนที่จะหมดเขตวัดใจเนี่ย30 วันเนี่ย <laughs> บางคนทำได้ 1 สัปดาห์เอาเลิก บางคนทำได้ 2 สัปดาห์เอาเลิก บางคนไม่ต้องถึงสัปดาห์ก็เลิก <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วขอให้เราฮึดขึ้นมาหน่อยนะครับ 30 วันแรกตั้งเป้าเอาไว้เลยว่าเราจะผ่านให้ได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการคุมอาหารอย่างที่ผมบอกว่าเราไม่ได้แบบต้องทำอะไรให้ยาก แค่ค่อยๆ ปรับจากสิ่งที่เรากินอยู่ อะไรที่ดีและมีประโยชน์แต่เรากินน้อยมากเลย เช่นโปรตีนวิตามินแร่ธาตุเราก็ค่อยๆเพิ่มใน 30 วันนี้ เกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่เรากินเกินอีกละเช่นพวกแป้งไขมันน้ำตาลเราก็ค่อยๆลดใน 30 วันนี้แหละ เกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกาย เฮ้ย เรายังเพิ่งมือใหม่ เรายังไม่เคยออกกำลัง ยังไม่เคยทำ weight training ยังไม่เคยทำ cardio หรืออะไรใดๆเลย 30 วันนี้แหละก็ค่อยๆ forming ร่างกายขึ้นมา เริ่มทำจากเบาๆก่อนก็ได้ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆ แข็งแรงขึ้น และพอพ้น 30 วันนี้ไปได้ คุณรอดูผลลัพธ์ในเบื้องต้นได้เลย ลองเอาไปปรับใช้ดูกันนะครับ